ฝ้ายจนกลีบร่วงหมดแล้ว กระเปาะนี้มันน่าจะกลายเป็นฝัก เขาบอกว่ากลีบดอกเนี่ยค่ะ มีสรรพคุณเอาไปต้มน้ำดื่ม แก้อาการท้องร่วงท้องเสีย กลายเป็นช่อหมดแล้ว เดินไปขอให้ผักโขมเกิดมาเยอะๆ ชอบกินผักโขม โอ้ดอกนี้ค่อยยังชั่วหน่อย ดอกนี้ มันน่าจะเป็นตระกูลเดียวกับดอกฝ้าย นี่ต้นหม่อน ส่วนนี้ก็คือ ดอกของมิ้นท์ มิ้นท์ที่พูดอยู่บ่อยๆว่ากลิ่นมันคล้ายกลิ่นน้ำลาย โอ้โห ปีนี้แสดงว่าเขา เขาดูแล park ไม่ไม่ทั่วถึง ต้นนั้นคือต้นคาวบอยทิชชู่นะคะ เสียดายเห็นไหมบอกแล้วว่าไม่ได้เดินมาฝั่งเนี้ยหลายเดือน เลยไม่ได้คลิปคาวบอยทิชชู่ต้นนี้ ตอนนี้สภาพเขา สีจากช่อดอกร่วงลงใบก็เลยเป็นแบบนั้น เคยพูดถึงสรรพคุณแล้วนะคะ ให้ไปดูซูแม็ก นี่ เก็บได้แล้ว เดี๋ยวชิมก่อนว่าเม็ดเขาเปรี้ยวหรือยัง อืม เปรี้ยวแล้ว เม็ดเปรี้ยวแล้ว <laughs> น้องไม่หาเขาเขารีบ เดินมาทางนี้ เดินทางนี้ เดินมา ไปดูซูแม็กต้นนู้น มันรก อุ้ย ดอกมิ้นท์สวยจัง ดอกมิ้นท์กอนั้นสวย สีม่วงเรื่อๆ เนี่ยค่ะ อันนี้ยังไม่แก่ ที่พามาดูตอนนั้นมันเป็นกระจายไม่เป็นช่อแบบนี้ แต่อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ค่ะ เคยดูในวิดีโอนะคะ เขาบอกว่าถ้ามันกระจายแบบนี้มันไม่ใช่ซูแม็ก เนี่ย เออ แต่มันแปลกนะ แต่มันเริ่มที่จะเป็นช่อแล้วค่ะ สวยด้วย สวยด้วยนะเนี่ย ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นพุ่ม เป็น เป็น เป็นแบบนี้ไหม นั่นค่ะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นพุ่มแบบนั้นน่ะ มันคือซูแม็ก สวยมากเลย สองช่อเนี้ย เนี่ยค่ะ ช่อนี้นะ ช่อนี้ แล้วก็ช่อนั้น จะรอดู แล้วก็อีกช่อเนี้ย สามช่อ สี่ช่อเนี้ย กินได้ทั้งปีเลย สวย เริ่มที่จะ อู้ สวยจัง เหมือนกับช่อข้าวฟ่าง นู่นคนตกปลา มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังจะตกปลาอยู่ตรงนู้น สองคนด้วยซ้ำ อยากไปถามเขาจังเลยว่า อยากไปดูว่าปลาที่เขาตกได้อะ เป็นปลาอะไร นู่นนะคะ อยู่ตรงนู้น มีเสื้อแดงกับเสื้อขาว เอามาคุยอยู่ตรงนี้ ยืนคุยอีกแล้ว ยืนพูดอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนพูดกลบเสียงเขาก่อนนะคะ พูดกลบเสียงก่อน